รถสปอร์ตสุดเท่นะครับ มือเดียวป้ายแดงจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ของเดิมนะครับ E Coupe คันนี้ผมขายเพียงแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้จะโปรโมชั่นลดราคาทันที สองหมื่น บาทนะครับ เหลือ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Benz E สองห้าศูนย์ Coupe นะครับหรือเรียกว่า E Coupe นั่นเองนะครับรถสีบรอนซ์เงินเดิมๆโรงงานโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ ห้า สปีดนะครับ ดูแลง่ายแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ บอดี้เดิมนะครับโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ยางมิชลินนะครับนี่ครับสภาพสวยงามมากๆเลยนะครับ สีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานได้หลังคาซันรูฟด้วยนะครับเป็นหลังคาดำนะครับใครที่ชอบหาเป็นรถสีบรอนซ์เงินนะครับผมบอกคันนี้ยังไงก็สวยนะครับภายในจะเป็นเบาะครีมด้วยนะครับเป็นรถ grey market นะครับคันนี้รถนำเข้านั่นเองนะครับออปชั่นจะมากกว่ารถศูนย์ไทยแน่นอนนะครับเบาะไฟฟ้าครบนะครับเบาะไฟฟ้า memory seat เดิมครบเลยคันนี้เจ้าของเก่ายังเข้าศูนย์อยู่นะครับเช็คประวัติศูนย์ได้เราก็ประวัติสวิตดีสวิตถึง E สองห้าศูนย์นะครับตัวนี้เป็นคูเป้สองประตูที่เป็นเครื่อง ซี จี ไอ แล้วนะครับสวยงามมากแล้วก็รถปี สองพันสิบ นะครับไมล์แสนสามถือว่าสภาพดีเลยนะครับเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์ท้ายมีครบนะครับสภาพต่างๆ โดยรวมถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับใครที่กำลังหารถสองประตู สภาพดีๆสักคันหนึ่งราคาเบาๆนะครับ Benz E Coupe น่าใช้แน่นอนครับจัดโปรโมชั่นอยู่จาก หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลดทันที สองหมื่น บาทนะครับเหลือเพียงแค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับผมประวัติดี service ถึงแล้วก็รถน่าใช้มากๆนะครับรถเจ้าของเดียวป้ายแดงเลยนะครับผมสนใจซื้อติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้เลยครับ